สวัสดีค่ะ วันนี้เต็นท์ธนาภายนต์จะพามาดูรถ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันแปด ค่ะ รถคันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถสวยหน้าหลังเดิมไม่มีชน ติดแก๊ส LPG ถังโดนัท ใช้ได้ สอง ระบบค่ะ ภายในสวยสะอาด เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ระบบไฟฟ้ารอบคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์เย็นฉ่ำ เบาะหนังใหม่เอี่ยม มีประกันภัยสองพลัสให้ค่ะ กุญแจ สอง ชุด บุ๊คคู่มือครบ เอ บี เอส airbag คู่ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยม ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อน หกสิบ เดือน เดือนละประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อสนใจลองขับได้ตามนี้เลยค่ะ